ทีมงานตัวพ่อ Lifestyle สงขลาครับ ดูครับดู ดูมันทำ ดูสิครับ ยำหมด
ไอ้คนบ้าที่เดินอยู่ตรงนี้อีปี้
อืม
อืมแล้วมันก็ยก
สวยแล้วตัวเองโดนคนบ้า
อืม
อืม ถ้าได้คนสติดีว่าไปอย่าง นี่โดนคนบ้าแล้ว อืม
เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นเมื่อช่วงตีสองคืนวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับ หน้าโรงพยาบาลหาดใหญ่ไอ้บ่าวนี้ดูทรงแล้วน่าจะดีด เดินมาถีบรถชาวบ้านจนล้มแล้วก็ดึงเสื้อออกมาเหวี่ยงทิ้ง ดูเหมือนจะดีนะครับ พยายามยกรถขึ้นหลายครั้ง แต่ว่ายกไม่รอดก็ทิ้งไว้แบบนั้นแหละครับ แล้วก็เดินจากไปบ้าบ้าเพครับเหตุการณ์นี้เจ้าของรถเข้าแจ้งความไว้แล้วนะครับ ที่สภ.หาดใหญ่ เพราะว่าเห็นแล้วรับไม่ได้เห็นดูรถครับ รถพังด้วยและชาวบ้านแถวๆนั้นเขาก็กลัวครับ อาการแบบนี้เพราะว่าเที่ยวเดินหาเบี้ยหาเศษตังตามตะกร้าหรือว่าช่องเก็บของหน้ารถครับ ดีไม่ดีไม่รู้วันไหนมันบ้ากว่านี้ไม่ดีแน่ครับ ล่าสุดตำรวจชุดสืบสวนสภ.หาดใหญ่ไปจับมาแล้วนะครับ ใครอยากรู้จักมั่งบอกให้ก็ได้ครับ ชื่อวิโรจน์สุราตะโกอายุ สี่สิบ ปีไปจับได้แถวๆตลาดคอมเพล็กซ์ในเมืองหาดใหญ่นะครับ เพราะว่าเที่ยวเดินเวียนเวียนรับจ้างทั่วไปอยู่แถวๆนั้นแหละครับ งานการทำมั่งไม่ทำมั่งแล้วแต่อารมณ์ แต่ที่ขาดไม่ได้คือน้ำแข็งหรือว่าไอครับ อันนี้ประจำเลยถ้ามีตังค์ดูสิครับ ตอนถูกจับยังดีดอยู่เลยครับ นั่งไม่ติดอยู่ไม่นิ่ง ไปฟังคำตอบว่าไปถีบรถเข้าทำไม
ไหวเว้ย
ลุง
มามีการอะไร
ไปที่รถก็ใส่อ่ะ
ฮะ
ไปที่รถก็ใส่อ่ะ
มาพอดี บึนบึนกันไหม
ฮะ
นะว่าโมโมอีนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เมาแล้วเมายา
ไม่
นี่กำลังกำลังพาเดินไปส่งครับ
เออ
เราเสพยาเลย
กำลังพาเดินไปส่งครับ
ไม่หนำเก้ง
เสพน้ำแข็ง
ครับ
อืม เดี๋ยวเราไปเดินหาเล่นในรถอ่ะ
ไม่มีการหยุดการรักษาสิ่ง
อ๋อไม่ผม ทำมาอยู่ในร้านซึ่ง
ตัวไทยนำส่วน
ก็คือว่าไปมาเที่ยวร้านนาโรงพยาบาลเลยเนี่ย
อืมเร็วที่รถเครื่องก็เดี๋ยวไปเดินทำไร
ตำรวจ ต้องรายงานการช่วยใน
เดินหาของในรถเครื่องกัน
อ๋อฮะอาอาได้ตังค์อะไรไปเนี่ย
ทราบภายในกี่วัน
ครับ
อืม
หยิบสับตัว
นี่โดนคนบ้าแล้ว
คือวิโรจน์ยอมรับครับว่าตอนนั้นเล่นไอจนดีดคุมตัวเองไม่ได้ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไปถีบรถเขาทำไม และผลตรวจปัสสาวะก็เป็นบวกด้วย มีสารเมทแอมเฟตามีนในร่างกาย ตรวจสอบโปรไฟล์ก็พอใช้ได้ครับ เคยถูกจับคดียาเสพติดแล้วก็ลักทรัพย์ในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่มาหลายหนหลายทีแล้วครับ ก็ถูกแจ้งข้อหาเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งเมทแอมเฟตามีนโดยผิดกฎหมายนะครับ อาการแบบนี้น่าเป็นห่วงเลยครับ ให้เดินอยู่คนเดียวข้างนอกไม่ได้หรอกครับ ต้องส่งบำบัดอย่างเดียวไม่งั้นไม่รู้วันไหนไปถีบรถหรือว่าไปทุบรถทุบหัวใครอีก ก็น่าจะมีญาติพี่น้องนะครับ เพราะว่าเป็นคนในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลคลองแหอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานี่เองครับ แต่ว่าดูทรงแล้วนี่น่าจะหนักเกินที่ญาติพี่น้องจะรับไหวแล้วนะครับ ไม่งั้นไม่ออกมาเดินอยู่คนเดียวแบบนี้ พี่น้องจะเอาไม่เอาไม่รู้ครับ แต่ว่าวิโรจน์บอกว่าถึงผมจะไม่มีครอบครัว ผมก็มีแฟนนะครับ นัดกับแฟนไว้แล้วด้วยว่าจะพาไปบอกรักวาเลนไทน์เสียดายเสียดายครับ นายจับซะก่อน แทนที่จะได้เข้าห้องหอ แต่ต้องมานอนห้องขังแทน แผนพังหมด
มีลูกมีเมียไหมนี่
อืมไม่เหรอ มีแฟนแล้ว
ว่ามีแฟนกันแฟนอยู่ไหนแฟนอยู่ไหน
แฟนเขาอยู่ได้ด้วย
อ่า วาเลนไทน์มีแฟนกัน
ครับ
แน่นอนแน่นอนตายกับวันนี้ไม่ได้ไปหาแฟนหลานเลยวาเลนไทน์
วันนี้วันอะไร
ฮะ
วันวาเลนไทน์ไม่ได้ไปหาแฟนหลานเลย
วันนี้วันอะไรครับก่อนวันนี้วันอะไร
มันมันสุกมันไม่ได้ไหม
ได้เราดัดแฟนไหมวันนี้
อืม
ดัดแฟนไหมว่าว่ากับวันนี้
ขอแบง
อ่า
ที่มึงวาเลนไทน์
ใครเขาองครั้งอ่ะ ใครเขาเวรองครั้งอ่ะ ใครเข้าสิบเป็นอ่ะ
สวัสดีครับลูกพี่